มาต่ออีกเรื่องหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับเห็นมีการพูดถึงเรื่องของหนี้สาธารณะของประเทศไทยที่บอกว่าสิ้นปีงบประมาณปี 64 เนี่ย อาจจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 9.3 ล้านล้าน หรือประมาณ 57% ของ GDP ที่ผ่านมาวินัยการเงินการคลังบอกว่าอย่าเกิน 60% นะ อย่าเกิน 60% ไปอ่านรายงานของสำนักบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบน.เองผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่เก็ตอะ ว่ามันคืออะไร ว่ามันคืออะไรคุณผู้ชมครับ แต่วันนี้ผมมาในหัวข้อที่ว่ากู้ลูกเดียวเขียวลูกพ่อเปิดหนี้ทุบสถิติไม่รอดก็ร่วงของจริงนะครับคุณผู้ชมครับ กู้ลูกเดียวเขียวลูกพ่อเป็นหนี้ทุบสถิติไม่รอดก็ร่วง คุณผู้ชมครับหนี้ประเทศหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนก็ให้คิดว่าเป็นหนี้เรานั่นแหละ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยที่อื้ออึงกันอยู่เนี่ยคืออะไรคุณผู้ชมครับรายรับน้อยแต่รายจ่ายเพิ่ม ฟังผมดีนะรายรับน้อยรายจ่ายเพิ่ม ถ้าเป็นครอบครัวเราเป็นบ้านเรารายรับน้อยลงรายจ่ายเพิ่มเนี่ยนะครับมันก็หนักกันทั้งนั้นแหละประเทศนี้ก็เหมือนกันตอนนี้อยู่ในอาการนี้ คุณผู้ชมครับมีรายงานจากสำนักบริหารหนี้สาธารณะได้เปิดเผยแผนการบริหารหนี้ปีงบประมาณ 64 ที่ผ่านความเห็นชอบจากครม.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีโดยกรอบวงเงินการบริหารหนี้จะอยู่ที่3ล้านล้านบาททั้งนี้แผนการบริหารหนี้งบประมาณปี 64 ประกอบไปด้วยการก่อหนี้ใหม่จำนวน 1.64 ล้านล้านบาทและการก่อหนี้เพื่อปรับโครงสร้างหนี้เก่าที่ครบอายุอีก 1.27 ล้านล้านบาทโดยส่วนใหญ่จะเป็นการกู้เงินภายในประเทศทั้งสิ้น ส่วนการก่อหนี้ใหม่จำนวน 1.64 ล้านล้านเป็นเงินกู้ที่รัฐบาลกู้โดยตรง 1.34 ล้านล้านบาทแยกเป็นการกู้ที่สำคัญประกอบไปด้วยการกู้ผู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณ 64 6.23 แสนล้านบาทกู้ตามพรก.ฟื้นฟูโควิด 5.5 แสนล้านบาทกู้เพื่อให้รัฐวิสาหกิจอยู่ต่อ 7.4 หมื่นล้านบาทและกู้เพื่อบริหารสภาพคล่องการเงินการคลังอีก 9.9 หมื่นล้านบาท ส่วนหนี้ใหม่เป็นการกู้ของรัฐวิสาหกิจ 1.17 แสนล้านบาทเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนและลงทุนและการกู้ของหน่วยงานอื่นๆอีก 1,808 ล้านบาทสำหรับการกู้เพื่อปรับโครงสร้างหนี้เก่า 1.27 ล้านล้านบาทเป็นการกู้เพื่อปรับโครงสร้างหนี้เก่าที่รัฐบาลกู้โดยตรง 1.09 ล้านบาทและรัฐวิสาหกิจกู้ 1.3 แสนล้านคุณผู้ชมครับขี้เกียจอ่าน คำก็กู้สองคำก็กู้อ่านตรงไหนมีแต่กู้ ก็เลยตั้งหัวข้อว่า กู้ลูกเดียวเขียวลูกพ่อ เนี่ยผมอ่านข่าวมา5พารากราฟเนี่ยมีคำว่ากู้ไม่ต่ำกว่า20คำนะครับเนี่ย อันนั้นก็กู้อันนี้ก็กู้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 เข้าไป ให้ข้อมูลก่อนนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าบ่นอย่างเดียว ล่าสุดเนี่ยวางแผนกันเอาไว้ปัจจุบันเมื่อเดือนสิงหาคมเรามีหนี้สาธารณะอยู่ที่ 7.6 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น 47.90 ของ GDP นะครับ และบอกว่าหากกู้เข้ามาอีก 1.64 ล้านล้านเนี่ยอาจจะทำให้สิ้นปีงบประมาณ 64 หนี้สาธารณะไปอยู่ที่ 9.3 ล้านล้านบาท ซึ่งจะขึ้นไปจ่ออยู่ที่ 57% ของ GDP โดยอ้างว่ายังอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังไม่เกิน 60% ของ GDP คุณผู้ชมหมายความว่ายังไงอันนี้เป็นแผนเขานะเขาบอกว่าเขาจะทำให้ไม่เกิน 60 ไม่เกิน 60 คุณผู้ชมครับ อันนี้ปี 63 ต่อเนื่องงบ 64 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 10% เลยนะครับสมมุติสิ้นปี 64 เนี่ยเรามีหนี้สาธารณะอยู่ที่ 57% ของ GDP จริงๆเนี่ย ผมถามง่ายๆว่าแล้วถ้าสิ้นปีงบประมาณ 65 มันจะไม่เกิน 60เหรอ เพราะมันหายมันขาดแหว่งอยู่แค่ 3% เอาตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมครับกู้ลูกเดียวเขียวลูกพ่อคุณผู้ชมครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ คุณผู้ชมต้องเข้าใจหลักก่อน คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยเนี่ยทำงบประมาณรายปีเนี่ยขาดดุลทุกปีนะ เพราะเราหาเงินเข้ามาเนี่ยน้อยกว่ารายจ่ายที่เรามีเป็นมาหลายรัฐบาลแล้วไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้นะ เราจะทำงบขาดดุลทุกปีขาดดุลบางปี 300,000 400,000 ล้านก็ว่ากันไป เพราะหนี้สาธารณะมันยังมีช่องว่างอีกเยอะ ก็ทำไป วันดีคืนดีเรามาเจออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับวันดีคืนดีเรามาเจอโควิดเราก็ต้องไปออกพรก.กู้หนี้มาเพิ่มปกติเรามีหนี้ทุกปีนะเราสร้างหนี้ทุกปี แต่มันยังอยู่ในกรอบที่เราสามารถผ่อนได้ว่ากันง่ายๆส่วนใหญ่เป็นการกู้ในประเทศเช่นการออกพันธบัตร เรามีหนี้ ในการทำงบดุลขาดดุลเนี่ยนะครับในการทำงบขาดดุลรายปีเนี่ยทุกปีทุกปีทุกปีวันดีมาเจอโควิดกู้เข้ามาหนี้ก็บาน อีกหนี้อีกก้อนหนึ่งอันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเขาเรียกว่าหนี้เพื่อการลงทุนที่เขาเอาไปลงทุนทำรถไฟฟ้าทำถนนหนทางที่เป็นขนาดใหญ่เพราะในวันข้างหน้ามันจะคืนกำไรให้อยู่แล้ว หนี้หลักๆของประเทศเนี่ยเกิดมาจาก3อย่างนี้ ไม่นับรวมหนี้ครัวเรือนของพี่น้องประชาชนที่ไปก่อที่ไปทำขึ้นมาเอง อันนั้นก็น่ากังวลว่าจะเป็นหนี้เสียอีกเยอะเพราะว่าหาตังค์กันไม่ได้ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเรามีหนี้เนี่ยผมอ่านทุกบรรทัดเนี่ยมีแต่คำว่ากู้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 คำก็กู้สองคำก็กู้คุณผู้ชมเข้าใจหลักอยู่อย่างหนึ่งไหมว่า รายรับเราน้อยลง รายจ่ายเราเพิ่มขึ้นเพราะต้องสู้กับโควิด แต่รัฐบาลนี้ให้ตายเถอะไม่เคยคิดจะลดรายจ่ายประจำเลย ผมพูดกับพรรคพวกเพื่อนฝูงแล้วก็เห็นงานทางวิชาการทั้งจาก TDRI ทั้งจากสภาพัฒน์ที่ออกมากระตุกเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องข้าราชการ เรื่องข้าราชการ ล่าสุด TDRI บอกข้าราชการล้าหลัง สภาพัฒน์ที่เป็นสองหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมากนะครับสภาพัฒน์ก็บอกว่า รัฐต้องแก้ไขงบข้าราชการใหม่ละไม่งั้นวิกฤตแน่ไม่งั้นพากันลงเหวทั้งประเทศแน่ อย่าโกรธอย่าเกลียดยุคนเลยครับพี่น้องข้าราชการมันคือความจริง วันนี้ประเทศไทยหารายได้ได้น้อย รายจ่ายเยอะขึ้นเพราะต้องสู้กับโควิด แทนที่จะช่วยกันลดค่าใช้จ่ายนะ รัฐบาลเอาแต่กู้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 ไม่เคยลดค่าใช้จ่ายเลย ค่าใช้จ่ายตัวเป้งที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายประจำก็คือเงินเดือนข้าราชการนี่แหละพูดกันตามตรง ปีหนึ่งจ่ายเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณผู้ชมครับ600,000 ล้านนะครับ600,000 กว่าล้านนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ เราหาเงินได้ปีหนึ่ง2 ล้านล้านกว่านั่นเอง คำครอบกู้เหลือเกินกู้จนจะเต็มเพดานอยู่แล้วเอะอะก็กู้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  แต่รายจ่ายประจำไม่รู้จักลด ผมไปถามใครนะเวลาเรามีวิกฤตในครอบครัวเราอะสิ่งแรกที่เราจะทำได้ง่ายที่สุดนะคือลดค่าใช้จ่าย เคยให้เงินลูกเนี่ยนะไปโรงเรียนวันละ100ก็ลดลูกเหลือ50นะลูกนะ เคยไปกินข้าวนอกบ้านเดือนละกี่ครั้งก็ลดลงมา เคยกินเคยใช้ยังไงก็ลดลงมา วิธีการแก้หนี้วิธีการ ทำงบประมาณที่ดีที่สุดคือลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายมันทำได้เลยไงครับคุณผู้ชมเข้าใจไหม แค่คุณลดอะ จากเดิมคุณได้เงินเดือน 20,000 ขอเหลือ 15,000 ได้ไหม ทำกันแบบนี้หลายแสนคนทั้งประเทศค่าใช้จ่ายมันก็ยวบลงแล้ว จนถึงณขณะนี้ไม่เคยมีการพูดถึงการลดค่าใช้จ่ายประจำเลยเอาแต่กู้อย่างเดียว มันประหลาดดีนะประเทศชาติจะ ย่ำแย่แล้วนะครับอีก 3% นะจะแตะเพดาน 60% GDP เนี่ยยังไม่คิดจะลดค่าใช้จ่ายเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ <laughs> ไม่คิดลดค่าใช้จ่ายประจำนะครับเอาใจกันเข้าไป เอาใจกันเข้าไปแตะไม่ได้เลย บาทนึงก็แตะไม่ได้ ไม่ได้กวนตีนนะครับพูดตรงๆผมมาทำงานบริษัทผ่านมาหลายบริษัทนะครับเวลาเจอวิกฤตเนี่ยตัดก่อนเลยเงินเดือน 30-40% ก็ว่าไปมันก็ไม่ตายหรอกครับมันก็อยู่มาได้เนี่ย เรื่องจริง แต่ข้าราชการนี่แตะไม่ได้เลย ขอสัก 5% ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยอย่าได้จงเกลียดจงชังผมนะครับพี่น้องข้าราชการมันต้องเอาความจริงมาพูดกันผมผ่านร้อนมาทุกสมรภูมิทุกบริษัทหลายบริษัท วิกฤตเมื่อไร ตัดเงินเดือนเนี่ยง่ายสุด นี่เอาแต่กู้นะครับยังไม่เลิกกู้เลย นี่ถ้าผมอ่านครบ3แผ่นเนี่ยนะครับผมจะอ่านคำว่ากู้ประมาณ100 ครั้ง ข่าวอะไรคำว่ากู้เยอะมากเลยคุณผู้ชมครับเกิดมาไม่เคยอ่านข่าวมีคำว่ากู้เต็มไปหมดครั้งนี้มาก่อน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ